วันนี้เราจะมาสืบค้นค้นหาเกี่ยวกับปริญญานิพนธ์สารนิพนธ์ของมศว กันค่ะ ที่เข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักหอสมุดกลาง มศว เลื่อนลงมาด้านล่างจะเจอกล่อง สวู Discovery สามารถใส่คำค้นที่เป็น keyword เข้าไปได้เลย อย่างเช่นหากต้องการสืบค้นคำว่านวัตกรรมบริการ เราสามารถใส่คำว่านวัตกรรมเคาะหนึ่งครั้ง พิมพ์คำว่าบริการเข้าไปค่ะ เลือกประเภทการค้นหาเป็น สวู Library Catalog เพื่อค้นหาทรัพยากรที่อยู่ในห้องสมุดเท่านั้น กดค้นหาหรือ Search ได้เลยค่ะ หากปรากฏหน้านี้ให้กดคำว่า Send Anyway ระบบจะปรากฏเกี่ยวกับคำว่านวัตกรรมบริการทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง รายการ มีทั้งหนังสือ บทความวารสาร ปริญญานิพนธ์ และสารนิพนธ์ของมศว หากเราต้องการที่จะเลือกปีพิมพ์ใหม่ล่าสุด ให้เลื่อนมาด้านซ้ายมือ จะมีคำว่า Sort by ให้คลิกที่ Reference เปลี่ยนเป็น Date Newest ระบบจะปรากฏปีพิมพ์ใหม่ล่าสุดขึ้นมาค่ะ หากต้องการเฉพาะปริญญานิพนธ์ สารนิพนธ์ของมศว เท่านั้น ให้เลื่อนลงมาที่ด้านล่างจะเจอคำว่า Material Type คลิกที่ Thesis ระบบจะทำการค้นหา Thesis ทั้งหมด แปดสิบเก้า รายการขึ้นมาค่ะ หากต้องการเล่มไหนให้คลิกไปที่ชื่อเรื่องของ Thesis เล่มนั้น ระบบจะแสดงชื่อเรื่อง ชื่อผู้แต่ง แล้วก็ปีพิมพ์ขึ้นมาตรงนี้นะคะ หากเราต้องการเอกสารฉบับเต็ม สามารถคลิกที่ View Online เอกสารฉบับเต็มได้เลยค่ะ เอกสารฉบับเต็มทั้งเล่มสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะคะ หรืออาจจะปริ้นได้ที่มุมบนด้านขวามือค่ะ แต่หากต้องการที่อยากได้ตัวเล่มที่เป็นหนังสือนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างจะมี Location Item บอกนะคะว่าวิทยานิพนธ์เล่มนี้อยู่ที่ Central Library คืออยู่ที่สำนักหอสมุดกลาง มศว On Shelf อยู่ที่ ที สี่ ชั้น สี่ Call Number คือตรงนี้นะคะ สามารถไปหาตัวเล่มเพื่อยืมกลับไปอ่านได้เลยค่ะ แต่หากต้องการดูดีเทลนะคะว่าสารานิพนธ์ปริญญานิพนธ์เล่มนี้อยู่ในสาขาวิชาใดให้เลื่อนลงมา จะปรากฏคำว่า Publisher ตรงนี้จะแสดงสาขาวิชาให้ค่ะ